ก่อนเข้ามาทำงานที่ไร่นี้ เราเคยตกลงกันไว้ว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับการพนันแล้วก็ยาเสพติดโดยเด็ดขาดจำได้ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ทำตาม สิ่งที่ฉันเกลียดมากที่สุด ก็คือคนที่ไม่รักษาคำพูด ไร่รวินทาราเรามีกฎไม่เลี้ยงคนที่ทำผิด เพราะฉะนั้นพวกนายทุกคนเก็บของแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะฉันไล่พวกนายออก
นายครับ พวกผมขอโทษนะครับนาย ให้โอกาสเราอีกสักครั้งนะครับนาย พวกเราสัญญานะครับนายว่า เราจะไม่ทำมันอีกครับ
ในเมื่อตกลงกันแล้วกฎก็ต้องเป็นกฎ เก็บของแล้วออกไปจากที่นี่ซะ
ฉันว่าเราควรให้โอกาสพวกเขานะคะ
ให้โอกาสให้ทำผิดซ้ำอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ
แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าพวกเขาจะทำผิดซ้ำอีกอะ
ถ้าคนมันรู้จักผิดชอบชั่วดี มันไม่ยุ่งกับการพนันตั้งแต่แรกแล้วหรอคุณ ผมไม่เชื่อว่าคนพวกนี้จะเปลี่ยนมาได้ง่ายๆ
แต่ฉันคิดว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะรู้ผิดชอบได้ด้วยตัวเองอะ บางคนก็ต้องผิดพลาดก่อนถึงจะเรียนรู้ได้อะ เพราะฉะนั้น การที่ให้โอกาสแล้วก็ชี้แนะพวกเขาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาเลยก็ได้นะคะ ฉันเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสในการแก้ไขนะคะ
งั้นเรามาดูกันสิว่า ใครคิดถูกใครคิดผิด ในเมื่อนายหญิงของพวกนายขอร้องไว้ ฉันก็จะให้โอกาสพวกนายอีกครั้งหนึ่งแต่จำไว้ว่าจะไม่มีโอกาสครั้งที่สองอีกแน่นอน ถึงพวกนายจะไม่โดนไล่ออก แต่ก็ต้องโดนลงโทษ ฉันจะหักเงินเดือนพวกนายครึ่งหนึ่งโทษฐานโดดงานส่วนเรื่องการพนันพวกนายต้องไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็สารภาพซะ
แต่นายครับ
นายทำผิดกฎหมายฉันช่วยไม่ได้จริงๆเลือกเอาก็แล้วกันนะ ว่าจะโดนไล่ออกหรือว่าจะไปมอบตัว ฉันให้โอกาสพวกนายแล้วคิดให้ดีๆ ถุงแป้ง คนของถุงแป้งจัดการเองได้เลยนะ
ได้ค่ะพี่สีชน
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณสิชน
ถ้าคุณจะช่วยพวกนั้นพูด ไม่มีประโยชน์นะ เรื่องทำผิดกฎหมายผมยอมไม่ได้จริงๆ
คุณทำถูกแล้วล่ะค่ะ ฉันเองก็ลืมคิดข้อนี้ไปเหมือนกัน
พี่ครับ
ว่าไงจอม
คนงานตัดสินใจยอมมอบตัวแล้วครับ
ถ้างั้นฝากนายทำเรื่องประกันตัวด้วยนะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับนาย ขอบคุณครับนายหญิง
โอกาส มีไว้เพื่อปรับปรุงตัว ไม่ได้มีไว้เพื่อทำพลาดอีกนะ
ครับ
ไปกันเถอะ ผมหิวข้าว
BUGABOO อินเตอร์